Noname ให้เสียงภาษาไทย
การล้างบาปประจำปีจะสิ้นสุดลงในสาม สอง หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
เรารอดแล้ว
สายด่วนอาชญากรรมและบริการฉุกเฉินจะกลับมาใช้ได้ตามเดิม อาชญากรรมรวมถึงการฆาตกรรมจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เร็วเข้าได้เวลาทำงานแล้ว
ดูเด็แค่คืนเดียวบ้านเมืองก็สงบไปอีกปีหนึ่งอะ
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย คืนล้างบาปจบลงแล้วขอร้องเลย
มันยังไม่จบ
นี่มันบ้าไปแล้วไม่ได้ยินเสียงสัญญากันหรือไง
ไม่มีอาชญากรรมอีกต่อไป ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ พวกเศรษฐีหลบหลังกำแพงไม่ได้อีกแล้วหมดอำนาจรู้สึกยังไงบ้างล่ะเนี่ยแหละล้างบาปของจริงล้างบาปตลอดกาล
เร็วเข้าพวกมันมาแล้ว วิ่งเร็วตามฉันมา
ไม่มีที่ไหนปลอดภัย ไม่มีทางขอความช่วยเหลือ
พระเจ้าช่วย
ต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้
ประเทศนี้กำลังจะล่มสลาย
แค่คืนเดียวไปอีกหกชั่วโมงเม็กซิโกจะปิดชายแดนทันที
ไปกันเถอะ
ยังไม่หนำใจ
เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว
อเดล่า
คืนอำมหิตอำมหิตไม่หยุดฆ่า
มึงพูดภาษาอังกฤษสิก็บอกให้พูดภาษา
ยังต้องไปให้อีกไหม
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้